จังหวัดจันทบุรีนะคะลงพื้นที่ตรวจตราแรงงานภาคประมงอย่างบูรณาการเร่งรัดเรือประมงทุกลำต้องขึ้นทะเบียนเรือและขอใบอนุญาตการทำประมงอย่างถูกต้องภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายบัญชาสุขแก้วประมงจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางเกิดสิริเสวตมาลานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจน้ำกรมเจ้าท่าและฝ่ายปกครองลงพื้นที่หมู่ที่สามตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเพื่อติดตามและพูดคุยกับผู้ประกอบการเรือประมงชายฝั่งและลูกจ้างแรงงานต่างด้าวซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานจากประเทศกัมพูชาหลังจากได้มีมาตรการจัดระเบียบเรือประมงทุกจังหวัดชายฝั่งทะเลต้องขึ้นทะเบียนเรือและขออาชญาบัตรหรือการขอใบอนุญาตการทำประมงอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยมีหน่วยเคลื่อนที่ออกให้บริการทุกจังหวัดรวมทั้งสิ้น หกร้อยสิบสอง หน่วยบริการเพื่อรวบรวมรายชื่อนายจ้างลูกจ้างแรงงานและง่ายต่อการตรวจสอบจำนวนเรือประมงและแรงงานต่างด้าวในน่านน้ำไทย เพื่อแก้ปัญหาการถูกกล่าวหาในประเด็นการค้ามนุษย์ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พร้อมเร่งรัดให้ผู้ประกอบการเรือประมงนำเรือมาขึ้นทะเบียนการขอใบอนุญาตการทำประมงอย่างถูกต้องตามกฎหมายภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ซึ่งจากการลงพื้นที่กลับพบว่าปัญหาแรงงานภาคประมงในจังหวัดจันทบุรีเป็นปัญหาการขาดแคลนแรงงานและมีการโยกย้ายแรงงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ภาคประมงไม่มีแรงงานที่เพียงพอส่วนปัญหาการค้ามนุษย์ไม่พบปัญหาในประมงชายฝั่งของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับเรื่องการดำเนินงาน ของภาครัฐในช่วงนี้ก็มีอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการ ป้องกันยับยั้งการทำการประมงที่ผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือมาตรการ ไอ ยู ยู นะครับซึ่งมาตรการนี้สิ่งที่ต้องดำเนินการให้ถูกกฎหมายก็คือเรือทุกลำต้องมีการจดทะเบียนเรือ มีใบอนุญาตใช้เรือและก็ต้องขอรับอาชญาบัตรหรือใบอนุญาตทำการประมง นะครับ ซึ่งขณะนี้ทั้งจังหวัดเนี่ยครับเราก็ได้มีหน่วยเขาเรียกหน่วย Mobile Unit หรือหน่วย เอ็ม ยู นะครับออกเคลื่อนที่ระหว่างกรมเจ้าท่า นะครับหน่วยงานของกรมประมงหน่วยงานของสวัสดิการคุ้มครองแรงงานซึ่งท่านจะมาชี้แจงเรื่องสวัสดิการการทำงานของแรงงานในเรือประมงนะครับและก็ หน่วยงานของกรมการปกครองที่จะมาดูแลบริการเพื่อที่จะออก อ่าซึ่งออกอาญาบัตรซึ่งนายอำเภอเป็นผู้เซ็น เรื่องที่สองก็คือเรื่องการค้ามนุษย์ในเรือประมงก็ขอเรียนว่าวันนี้ก็ได้ เป็นแผนบูรณาการซึ่งทำกันอยู่แล้วก็มีหน่วยงานหลักก็มีแรงงานนะมีประมงมีตำรวจน้ำมีทางทหารนะครับ และก็มีทั้งเจ้าท่านะครับและก็อำเภอท้องที่เพื่อบูรณาการกันทำงานในหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะการที่จะ ดำเนินการให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาในการค้ามนุษย์ในเรือประมง
เราไม่พบปัญหาของการค้ามนุษย์ในเรื่องของการบังคับใช้แรงงาน แต่สิ่งที่เราพบก็คือปัญหาของชาวประมงเกิดจากการขาดแคลนแรงงาน ซึ่ง แรงงานประมงเนี่ยจังหวัดจันทร์เนี่ยแทบจะไม่มีคนไทยทำแล้วก็ต้องใช้อาศัยชาวกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำ ทีนี้พอพอเขาทำแล้วเนี่ยเขาขึ้นจากการที่รัฐบาล มีการให้จดทะเบียนสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ยังไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้ขึ้นมาแจ้ง การจดทะเบียนที่ศูนย์ One Stop Service เราก็พบว่าจากการที่เขาเข้ามาทำแล้วเนี่ยมันก็มีการ อะไรล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนายจ้างนะคะหรือมีการกลับบ้านไปก่อนที่อายุในข้อตกลงจะหมดก็ปัญหาของการขาดแคลนแรงงานก็ก็กลับเข้ามาเป็นเหมือนเดิม